อมผสมงูหลาม
ตัวเดียวในโลก
ใช่ใช่นี่คือพี่น้องกันนะครับแต่ว่าลายจะไม่เหมือนกัน
ผสมจาก อันนี้ราคาแพงไหมฮะ
อันนี้ขายอยู่180,000ครับ
180,000
80,000ครับ
180,000นะครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวหรือคู่ก็ตัวละ
ตัวละครับ
เพราะว่าเป็นตัว แรกในโลก
รับรองไม่มีใครมีเหมือน
ใช่อันนี้ลูกปีนี้
ใช่ครับ
และปีหน้าจะมีไหมฮะ
ปีหน้าไม่ได้ทำครับพักตัวแม่ครับอันนี้คือ
ไม่ได้ทำ ครับผม
Super Tiger Platinum Phantom ครับ
แค่ชื่อยีนนี่ก็ จำกันลำบากแล้วฮะ
ตัวนี้คือโมชิโน่ Golden Child
ตัวเดียวในไทยครับ
ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ตัวนี้ตัวเพิ่งทำได้ครั้งแรกครับ
ตัวเดียวในไทยแต่ก็ ในโลกก็มี
มีแล้วครับมีแล้ว
แล้ว อุ้ยแค่นี้ก็เจ๋งแล้วครับ
แต่มีไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า
เพราะอะไรครับที่ทำยาก
มันโอกาสเปอร์เซ็นต์ได้น้อยเพราะว่าในสี่ยีนอ่ะ
สี่ยีนเป็นงูสี่ยีนครับ
มันรวมกันมันได้น้อยในคอกหนึ่ง ส่วนมากจะมีแค่ตัวเดียวตัวสองตัว
อ๋อ ตัวสองตัวกับอาจจะไม่มีเลยก็ได้ใช่ไหม
ต่อ ใช่ต่อ 20ต่อ40อะไรเงี้ยตัวสองตัว
ตัวนี้คือ Albino Ivory ครับ
โอ้โห
นี่ก็ยังเป็นงูเหลือมอยู่
ตัวนี้ประมาณราคา
ตัวนี้แหละครับตัวนี้65,000ครับ
65,000
ครับ
ถ้าเรียกว่าเป็นตัวเนี่ยประมาณกี่ตัวที่เนี่ย
ปีหนึ่งอ่ะเพาะได้ประมาณ500ตัว
ลูกๆปีหนึ่ง500ตัวคิดถึงคนให้อาหารเลยนะ500ตัวแล้วอาทิตย์ละครั้งสนุก
ใช่ สนุกสนุกนี่ไงต้องเป็นคนที่ชอบงูรักงูครับ อันนี้ก็ งูหลามด่าง
งูหลามด่าง
ธรรมดาครับ
อันนี้ด่างธรรมดา
ใช่ครับ
อย่างนี้แพงไหมครับ
ต้นไม้ก็แสนกว่าบาทครับ
แสนกว่าบาทสวยอันนั้นอะไรสมกอะไรปะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือ
เอา ไม่
ไฮโปด่าง ไฮโปเนี่ยก็คืองูหลามสีอ่อน
นี่
พอผสมกับพายอ่ะ พวกเราก็เข้าใจกันว่าจะเป็นงูหลามด่างที่ลายตรงเนี้ยเป็นสีอ่อนๆอย่างนี้แต่ลูกออกมาเขากลายเป็นอย่างนี้เลยครับจะมีลายแค่ที่หัวกับที่หาง
อ่อนๆครับ เอ้า
ทุกตัวเลยครับ
เหรอแล้วแต่ผมว่าก็สวยอีกแบบนะ
สรุปแล้วก็แปลกดีและตาเขานะครับเขาไม่ใช่เป็นยีนเผือกแต่ตาเขาจะกลายเป็นสีใช่แล้วมันก็เข้ากับทฤษฎีของงูเหลือมกับงูบอลที่ต่างประเทศทำ
ครับ
morph ที่เอาไว้ทำงูเหลือมขาวงูบอลไพทอนสีขาวพอผสมกับพายปุ๊บตัดเอาด่างผสมกับทอง
ตัวนี้ผสมกับตัวนี้
ใช่เราจะได้ นี่ก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้ผสมกับตัวนี้เป็นตัวนี้
เกี่ยวเขาขึ้นใช่ได้ตัวนี้ขายไปล่าสุด 220,000 นะครับพี่น้องเขาไปเมืองนอกราคาต้องแพงกว่านี้นะครับตัวนี้
220,000 ถ้าต้องมี500,000 แล้วเนี่ย
ต้องเกินหมื่นเหรียญใช่ใช่
เสียดายที่เมืองไทย
ใช่ไม่ให้ส่งสักที
ไม่ให้ แต่ซื้อเข้าได้
ซื้อเขาได้
กว่าถ้าจะมาถึงเจนนี้นะ ถ้าเริ่มจาก normal เลยมันต้องโอ้โหหลายชั้นมากเลยเนาะ
โอ้ยนี่อย่างต่ำต้อง6 ปีได้แล้วก็ต้องเอาด่างมาทำกับทองอีก
6 ปี 6 ปีจะได้ด่าง
10เป็น10 ปีครับกว่าจะได้ตัวนี้นะครับ
และเขาจะออกมาเงี้ยทุกตัวไหม
โอ้ยอันนี้ทั้งข้อออกมาแค่2 ตัวครับ
แค่2ตัว
ใช่ทำได้3ข้อก็ได้6 ตัว